สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะอยู่กลางต้นไม้นะฮะแถวประชาชื่นนะครับต้นไม้ใหญ่มากเลยแถวนี้ก็จะมีความชุ่มชื่นนะฮะมีท่านหนึ่งนะฮะเข้ามาถามผ่านเพจของสถาบัน Yellow การบัญชีเขาถามว่าสวัสดีค่ะอาจารย์หนูสงสัยว่า CPD คืออะไรนะครับผมก็จะมาตอบให้คุณแบบถ้าง่ายๆสไตล์ผมก็คือว่า CPD ก็คือการที่สภาเขามีการกำหนดให้นักบัญชีที่อยู่ในวิชาชีพบัญชี ซึ่งมี license อยู่ด้วยกัน 2 ประเภทเนี่ยก็คือผู้ทำบัญชีกับผู้สอบบัญชีและอนุญาตเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาความรู้ทางด้านบัญชีและอื่นๆ อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้นักบัญชีเนี่ยนะครับที่มี license เนี่ยคุณจะไปทำงบการเงิน คุณจะไปทำบัญชีอะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณจะได้อัปเดตความรู้ทางด้านบัญชีภาษีเนี่ยและก็เอาความรู้นั้นไปช่วยในการทำงาน แล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานจากผลงานของคุณนะฮะก็เลยมีในเรื่องตรงนี้ขึ้นมาให้นักบัญชีเนี่ยได้พัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่องในวิชาชีพของตัวเองนะครับหรือเรียกสั้นๆว่า CPD CPD ย่อมาจาก Continuing Professional Development นะฮะก็คือตัวย่อ CPD นั่นเองเมื่อคุณมี license แล้วคุณต้องเก็บชั่วโมงนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นผู้ทำบัญชีเนี่ยจะต้องเก็บชั่วโมงไม่น้อยกว่า 12 ชั่วโมงต่อปี ก็คือไปหาที่อบรมนั่นเองนะครับและจะต้องมีชั่วโมงบัญชีเนี่ยไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมงด้วยนะครับส่วนสำหรับการเป็นผู้สอบบัญชีเนี่ยก็จะต้องเก็บชั่วโมงนะฮะเก็บชั่วโมงไม่น้อยกว่า 40 ชั่วโมงนะครับและจะต้องเป็นชั่วโมงทางการเนี่ยคือไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมง แล้วก็อื่นๆ ไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงด้วยทั้งหมดเนี่ยไม่ต่ำกว่า 40 ชั่วโมงสำหรับ CPA นะครับโดยความหมายของคำว่าอบรมนั้นหมายถึงการอบรมเรียนรู้การเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะ และมาตรฐานวิชาชีพบัญชีนะครับโดยก็คือทั้ง2 license ที่ผมว่านะครับเหตุผลก็คือให้คุณได้มีการพัฒนาตัวเองนะครับในการเก็บชั่วโมงในการหาความรู้เพื่อพัฒนานะครับหรือเราเรียกว่าต่อ license นั่นเองนะครับแล้วก็การอบรมสัมมนาอาจจะเป็น onsite ออนไลน์ก็ได้นะครับหรือออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มที่สภารองรับก็ได้นะครับหรือมีการเขียนบทความงานวิจัยก็ได้ หรืออบรมการสอนเองก็ได้เหมือนผมเนี่ยเป็นวิทยากรอยู่แล้ว ผมไปอบรมความรู้ทางด้านบัญชีเนี่ยทางสภาเขาก็ให้ผมต่อ license ได้โดยอัตโนมัติ เพราะว่าก่อนที่ผมจะไปอบรมให้ความรู้กับคนอื่นเนี่ยผมก็ต้องไปหาความรู้มาก่อนก่อนที่ผมจะไปสอนดังนั้นผมจะมีการพัฒนาความรู้ของผมโดยปริยายจากการที่ผมจะต้องไปสอนด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถต่อ license ได้ด้วยนะครับโดยเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะฮะบัญชีกับผู้สอบบัญชีทำการเก็บชั่วโมงแตกต่างกัน นักบัญชีก็อาจจะน้อยหน่อยนะฮะผู้สอบบัญชีก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับอันนี้ก็คือความหมายของคำว่าเก็บชั่วโมง CPD นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นนักบัญชีเฉยๆคุณไม่ได้เป็นผู้ทำบัญชี คุณไม่ได้มี license ของการเป็นผู้สอบบัญชีและอนุญาตคุณอาจจะไม่ต้องมี CPD ก็ได้ เมื่อคุณไม่มี CPD คุณก็ไม่ต้องไปอบรมต่อชั่วโมง เก็บ license เหมือนกับคนที่มี license นะครับแต่ว่าคุณก็อาจจะเสียโอกาสในการได้โอกาสในการทำงานหรือสัมภาษณ์งานเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาไปสัมภาษณ์งานเนี่ยผู้สัมภาษณ์งานก็มักจะถามว่ามี license ไหมมี CPD ไหมนะฮะถ้าเกิดคุณไม่มีโอกาสคุณก็อาจจะลดลงในการตอบสัมภาษณ์นะครับสรุปสั้นๆก็คือ CPD ก็คือการไปอัปเดตความรู้ทางด้านบัญชี หรือภาษีหรือมาตรฐานการบัญชี ให้เราได้มีความรู้นะฮะเพื่อไปพัฒนางานของเราให้ดีขึ้นนะฮะโดยใน 1 ปีนั้นก็จะมีการเก็บชั่วโมงกันแตกต่างกันไปทั้งผู้ทำบัญชีและผู้สอบบัญชีครับ